สวัสดีนะคะเพื่อนๆลัคนาราศีพฤษภนะคะ แม่หมอโซกลับมาพร้อมกับ คลิปรายเดือนนะคะ คลิปนี้แม่หมอจะทำให้เป็น 2 เดือนเลย เนื่องจากว่าเดือนพฤษภาก็เพิ่งกลับมานะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่ของพฤษภาจนถึงมิถุนายาวๆไปเลยนะคะ 2 เดือนนะคะ ช่องของเราใช้การดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ท่านดูแบบลัคนาราศีดาวอาทิตย์ขอโทษค่ะ ลัคนาดาวอาทิตย์ ซึ่งมันก็คือราศีนะ แล้วก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์ คนพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคม การแบ่งวันที่เราไม่เหมือนดวงไทยนะคะ ก็ลองยึดดูเวลาแม่หมอเล่าเรื่องดวงดาวเนี่ย ก็ให้เอาแบบวันที่เนี่ยก็จะมันแบบ ให้แบบลัคนาตะวันตกมันก็จะแม่นยำมากกว่านะ โอเคค่ะ เดือนพฤษภามิถุนายนนะ เรามาพูดเรื่องดวงดาวกันก่อนนะคะ คือปีนี้นะคะพฤษภอะดาวเสาร์เข้าไปในเรือนการงานของคุณครั้งแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมไปแล้วนะคะ แล้วก็ในวันที่ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมเนี่ยยาวไปนะคะ เสาร์ในเรือนการงานเขาจะเดินถอยหลังนะคะ ประกอบกับว่าต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย 8 พฤษภานะคะ มันเกิดฟูลมูนในเรือนการเงินของคุณนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันจะทำให้ช่วงเดือนพฤษภายาวไปจนถึงกรกฎาถึงกันยาเลยกับยาวค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ จะทำให้คนในเรื่องการงานของคุณมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ หรือคุณมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ฉันอยากจะเปลี่ยนงาน ฉันเบื่อ ฉันเซ็งที่นี่แล้ว มันจะมีเขาเรียกว่าภาษาโหราศาสตร์ในแบบตะวันตกเขาเรียกว่า calling อ่ะ มันเหมือนมีเสียงเรียกอะไรบางอย่าง มันกระตุ้นให้คุณเสียงจากจักรวาลบอกว่าฉันจะอยู่ที่นี่ยาวไป หรือว่าฉันจะเปลี่ยนหาเส้นทางของฉันใหม่นะคะ ช่วงนี้นะคะแม่หมอคิดว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องมันเป็นการตั้งคำถามภายในจิตใจของคนลัคนาราศีพฤษภได้ด้วยในเรื่องการงานหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำในชีวิต สิ่งที่มันทำแล้วมันช่วยเติมเต็มในชีวิตของเราแบบนี้นะคะ แล้วเสาในเรือน10เนี่ยต้องบอกว่าใครที่มีชีวิตครอบครัวหรือมีอะไรแบบนี้แล้วนะคะ เรื่องมันเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวก็ได้นะคะ เข้ามาเทส เข้ามาทดสอบนะ ถอยหลังแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่คุณพ่อเจ้านาย คนที่มี status เหนือกว่าเราแบบนี้นะคะ เข้ามาบีบตัวเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะ พฤษภามิถุนาเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยจะถอยหลังเริ่มตั้งแต่ 13 พฤษภายาวไปจนถึงปลายเดือนมิถุนายนเลย ดาวศุกร์ในเรือนการเงินจะถอยหลังนะคะ การเงินถอยหลังก็ไม่เหมาะที่คุณจะไป อะไรล่ะ ลงทุน อุ้ย ว้ายกล้องสั่น ไม่เหมาะที่จะไปลงทุนหรือว่าไปซื้อหรือใช้เงินแบบไปซื้ออะไร คือคุณถ้าสมมติว่าคุณอยากซื้ออะไรคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องดีแน่เลยนะคะ เวลาศุกร์ถอยหลังเนี่ย <laughs> การเงินต้องรอก่อนนะ มันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดนะคะ ความสามารถในการตัดสินใจการคิดเราอาจจะเบี้ยวๆไปแบบนี้นะคะ รวมถึงในเรื่องของบางครั้งเนี่ย คนราศีพฤษภนะ ช่วง2เดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่า จิตตกนิดนึง การมองตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยนะคะ มันอาจจะรู้สึกท้อๆเรื่อยๆ รู้สึกว่าตัวเองแบบบางครั้งมันเหมือนกับฉันมีอะไรดีบ้างเนี่ย อันนี้มันเป็นภาวะของดวงดาวอะนะคะเนาะ ไม่ได้แปลว่าเป็นความจริงอะนะคะ <coughs> แล้วสิ่งที่สำคัญของเดือนนี้เลยเนี่ยคะ มันจะเกิด Full Moon Solar Eclipse นะ ในเรือนที่3ของคุณนะคะ Full Moon Solar Eclipse ในเรือนที่3เนี่ย คือมันเป็น Full Moon มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละ แต่ผลของ Solar Eclipse เนี่ย มันจะยาว มันจะอยู่ไปถึง 6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเรือนที่ 3 สิ่งที่คุณตั้งใจทำอย่าเรียนแม่หมอว่ามัน correspond มันสัมพันธ์กับเรื่องการงานของคุณนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะตั้งใจทำระยะยาว ไม่ใช่ว่าเดือนพฤษภามิถุนาปุ๊บ คุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนงานหรือทำอะไร แต่มันเป็นการเริ่มจุดเริ่มของการตั้งคำถามการเปลี่ยนทิศทางในชีวิตคุณแบบนี้นะคะ ดาวยูเรนัสหรือมฤตยูอยู่ในลัคนาของคุณอยู่ไป 7 ปี เขาอยู่มาตั้งแต่ 2018 ในช่วงเรนจ์ 7 ปีเนี่ยนะคะ มันจะมีอะไรใหม่ๆ แปลกๆ แหวกแนว ที่คุณอาจจะคิดว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณมองย้อนหลังคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้ไงนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเส้นทาง course of life หรือชีวิตเส้นทางชีวิตของเรา แล้วก็ลองดูนะคะ ลองดูว่าในใจในหัวใจ passion ของคุณเนี่ย มันเรียกร้องไปทางไหนเนาะ เอาล่ะนะคะ เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ นี่จะเป็นของพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะ ดูได้ทางลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ เดือนพฤษภาถึงมิถุนาของคุณเป็นอย่างไร มีไพ่แม่หมอจริงๆ layout นี้ไม่ได้วางแบบนี้ แต่แม่หมอจะวางเรียงนอนแนวนอนอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มุมกล้องมันเก็บไม่หมดอะค่ะ 9 ดาบหัวกลับ 10 เหรียญ มีความเครียดแล้วก็กังวลเรื่องเงินนะ เรื่องเงินหรือเรื่องธุรกิจแบบนี้นะคะ รวมถึง เรื่องครอบครัวด้วย ครอบครัวอิทธิพลของญาติหรือของเครือญาติของเนี่ยมาเข้ามาเกี่ยวนะ 4 ดาบ แล้วก็อะไรเอ่ย Hermit หัวกลับนะคะ แล้วก็มีไพ่อะไรนะเนี่ย 5 ไม้หัวกลับ ดูวุ่นวายเลยนะฮะ คุณในที่ทำงานคุณนี่แบบกำลังแบบว่า มีอะไรบู๊กันอยู่ป่ะคะ The Sun The Fool ตอนนี้เหนื่อยเซ็งเบื่อมากเลยนะ2 เดือนนี้นะThe Sun The Fool The Moon Major Arcana รวมตัวกันเลยค่ะ แล้วก็ The Tower Oh my god เกิดอะไรขึ้น The Death Oh my god อย่าเพิ่งคิดว่าแม่หมอโซเวอร์นะคะแต่ดูคุณดูไพ่คุณแถวล่างนะคะ มันคือ 5 ใบหลังคุณเป็น Major Arcana ที่แบบว่าพลังเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะบอกว่าเดือนพฤษภากับมิถุนาเนี่ยนะคะ โอเค มีความกังวลใจ มีความคิดมากอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มีไพ่9เห็นไหมฮะ ไพ่9ดาบแบบนี้นะคะ ก็หลักๆแล้วเห็นเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือสังคมเรื่องถ้าคุณแบบว่ามีความผูกพันกับการงานบ้างเนี่ยนะคะที่ทำงานที่คุณรักเหมือนเป็นครอบครัวหรืออะไรเงี้ย มันเริ่มสั่นคลอนอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มีไพ่4ดาบ 3 4แม่หมอต้องนับตำแหน่งด้วยอะแป๊บนึงนะ พอดีวางแบบนี้นะคะ แล้วก็Hermit หัวกลับ แล้วก็5ไม้หัวกลับนะคะ คือจะบอกว่าในที่ทำงานเนี่ย เดือนนี้2เดือนนี้มันเหมือนกับว่าโดนเหมือนโดนลอยแพไม่เชิงลอยแพนะ แต่เหมือนกับว่าโดนโดดเดี่ยวในที่ทำงานได้ด้วย ไม่ค่อยมีคนช่วยงานของเราเท่าไหร่นะคะ แล้ว ให้ระวังว่าบางทีมันอาจจะเป็นเกี่ยวข้องหรือตัวคุณเองเนี่ยมันถูกมองว่าแบบบางทีไม่รับฟังผู้อื่น หรือคุณต้องดีลงานกับใครที่เขาเป็นอาจจะตำแหน่งสูงกว่า แล้วเขาไม่รับฟังเขาดูไม่ฟังเลยอะเขาดูฟังแต่ตัวเอง เชื่อแต่ตัวเองนะคะ แล้วเห็นความวุ่นวายในที่ทำงานที่บอกว่าเฮ้ยจะมีคนมาขัดแข้งขัดขา หรือว่ามาแย่งชิงผลงาน เอางานของคุณไปเอาลูกค้าไปแย่งเครดิตไปแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นสายฟรีแลนซ์เนี่ยคนที่แบบว่ารับงานช่วงนี้2เดือนนี้มันดูเงียบแบบคือมันมีอิทธิพลของการเงินดาวศุกร์ในเรือนที่2ถอยหลังด้วยนะคะ หรือโดนตัดหน้าแย่งลูกค้าไปแบบนี้ได้ด้วยอะนะคะ ทีนี้แล้วมันยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ โอเค คือจะบอกว่าในใจเนี่ยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณเกือบคล้ายๆเหมือนกับว่ามาถึงฟางเส้นสุดท้ายแล้วสถานภาพสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินเหมือนนิ่งรอเวลาที่จะเปลี่ยนที่จะโยกย้ายแบบนี้นะคะในใจอ่ะพูดตรงๆนะคุณได้ The Death หัวกลับเป็นใบสุดท้ายในใจของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดในช่วง2เดือนนี้นะรอดูนะพฤษภามิถุนาค่อนข้างที่จะคิดแบบเคลียร์จบขอจบดีกว่าเพียงแต่ว่าคุณรอเวลานะคะคุณกลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจอะไรหุนหันพลันแล่นออกตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีแบบนี้นะคะก็คือกลัวว่ามันจะผลเสียมากกว่าคือคุณเป็นพฤษภคุณรอได้ไงรอจังหวะที่ฉันจะกลับมาแบบเป็น winner เป็นชัยชนะแบบนี้นะคะแต่ในใจเนี่ยค่อนข้างที่จะจบแล้วเพราะว่าภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยตอนนี้มันเครียดมากถ้าไม่ได้คิดจะออกจากงานถ้าไม่ได้เป็นลูกจ้างแต่เป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าอะไร คือภาวะธุรกิจอะไรตอนนี้ยากมากนะคะ มันยาก มันบีบคั้น คือมีภาระหน้าที่มากมาย การเงินหนี้สินนะคะ ถามว่า 2 เดือนนี้จะยังแก้ไปได้ไหมนะคะ ต้องบอกว่า น้อยนะคะ แก้ได้น้อย ถามว่าจะมีใครมาช่วยเราไหมนะ มีใครมาช่วยคือคนรอบข้างเขาก็ไม่สามารถจะช่วยคุณได้เต็มที่ เพราะว่าก็มีปัญหาเหมือนกัน ทำให้ตำแหน่งผู้อุปถัมภ์หรือคนที่จะมาช่วยคุณเนี่ย มันได้เดอะมูนนะคะ หลายคนเลยเนี่ย คือหาคนช่วยยากเหมือนกันนะคะ อันเนี้ย เพราะฉะนั้น 2 เดือนนี้ก็ต้องมีแนวทางว่าโอเค แบบทำใจเย็นๆนะ คือแม่หมอคิดว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจมันโดนกันหมดนะคะ มันโดนกันหมด ทีนี้ถามว่าแล้วอันนี้คืออะไร คุณมีไพ่ที่ดีมากอยู่อันหนึ่งนะคะ ไพ่ที่ดีมากรอนิดนึงนะคะ สภาพนี้คุณจะไม่ได้เป็นนาน แต่ว่ามันรอเวลานะคะ รอเวลา รอเมื่อไหร่ รอพักใหญ่ๆเลย รอพักใหญ่ๆเลย อยู่ในช่วงฟื้นตัว ตอนนี้ทำอะไรมากไม่ได้ ได้แต่ประคับประคองนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปพูดเรื่องความรักให้นะคะ เนาะ เอาล่ะ คนออกไปแล้วนะ คนที่จะช่วยดูแบบยากอะ แบบ ไม่สามารถนะคะ แนวทางที่จะให้ละกันนะคะ ผ่านพ้นในช่วง 2 เดือนนี้ไปได้เนี่ย พฤษภามิถุนาทำยังไง <laughs> say thank you นะคะ ขอบคุณนะคะ จริงๆไพ่มันเชิงปรัชญานิดนึงนะคะ ขอบคุณในประสบการณ์ ขอบคุณที่บางทีตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็น คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องขอบคุณอะไร ฉันจะเครียดจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคือประสบการณ์เนี้ย ถ้าบอกแล้วไง บอกแล้วใช่ไหมคะว่า คนลัคนาราศีพฤษภอะ มันเหมือนกับว่ากำลังจะเผชิญจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิต แล้วคุณจะได้ไปทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการถือแล้วก็หวังจริงๆ ประสบการณ์แย่ๆที่เข้ามาบางทีมันเหมือนเราต้องขอบคุณมันที่ มันมาทำให้เราไม่งั้นเราก็จะอยู่แช่นิ่งอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของเราแบบนี้นะคะ สี่ดาบอย่างนี้อยู่ตลอดนะคะ เอาละเป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย โอเคมันค่อนข้างเห็นชัดถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน เดี๋ยวไล่ก่อน <laughs> ไพ่คนโสดนะ แป๊บหนึ่ง ไพ่คนโสดเนี่ยมันบ่งบอกว่าคือ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมเนาะ คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเป็นคนโสดเนี่ยนะคะ แล้วก็คือเหมือนหวังว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้ตอนนี้นะคะสำหรับคนโสดอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ในเรื่อง เพราะว่าเราเนี่ยมีปัญหาหรือว่าในความเคร่งเครียดในชีวิตประจำวันเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย มันมีอยู่เยอะมากอยู่แล้วนะคะ มีอยู่เยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็คุณเบื่อไปหมด แล้วคุณก็เบื่อคนที่ไม่จริงใจหรือว่ามาแบบไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ได้ไพ่ forgiving and learning นะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านความผิดหวังมานะคะ คือมันยังช้ำอยู่เนี่ย มันได้ไพ่เดธเนี่ยนะคะ มันเหมือนอยู่ในช่วงยอมรับความเป็นจริงว่ามันไม่ work แล้วคุณต้องปลดปล่อย ต้องปล่อยหัวใจนี้มันออกไปนะคะ full moon เกิด full moon อิทธิพลของ full moon เนี่ย คือมันเกิดตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภานะคะ มันเกิดในเดือนที่ 8 คุณมีเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์ในใจที่มันค้างค้างเหมือนอะไรที่มันอุดตันท่ออยู่คุณต้องปล่อยไปนะคะ อิทธิพลเขาอยู่ทั้งเดือนนะคะ full moon เนี่ย 4 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ ลองดูว่าจะปลดปล่อยอะไรไปนะคะ คนโสด เดี๋ยวนะ แม่หมอเห็นว่าอย่างนี้มันเหมือนเป็นคนรักเก่าของคุณอะนะคะ เรื่องเก่าๆที่คุณยังไม่ยอมปล่อยนะคะ เรื่องเก่าๆที่คุณยังไม่ยอมปล่อย แต่คุณไปกับคนนี้ไม่ได้ มันเข้ากันไม่ได้นะ ไพ่มันบอกแบบนี้นะคะ นะ ต่อไปก็จะเป็นของคนที่ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ ไม่ชัดเจนเนี่ยนะ เป็นอย่างไร attraction คือแรงดึงดูดมันยังไม่มากพอค่ะ แรงดึงดูดมันยังไม่มากพอ 1 2 3 4 โอเค 4 7 แล้วก็ไม่คบกันแบบไม่เปิดเผยด้วยนะ เหมือนแรงดึงดูดไม่มากพอ คบกันอย่างไม่เปิดเผย แล้วก็บางทีคนพฤษภมามันเหมือนกับว่าหลอกตัวเอง ยังไม่อยากจะยอมรับความจริงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่ Death มันเป็นเพราะความหลงไหลที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราหลงไหลคนคนนี้มากนะคะ แต่ ลึกๆในใจคุณกลัวนะ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณกลัวที่จะ จริงๆมันมีอะไรบางอย่างนะ ที่เป็นสัญญาณเตือนคุณ แต่คุณยังไม่ยอมรับ หรือยังไม่กล้าเปิดใจที่จะมองมันตรงๆ หรือมองคนคนนี้ตรงๆ เพราะคุณกลัวที่จะเสียเขาไป แต่ไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งคุณเปิดใจแล้วก็เห็นความเป็นจริงได้มากเท่าไหร่นะคะ มันยิ่งบอกคุณว่าคุณ ควรจะใช้เวลากับเรื่องตรงนี้นานมากน้อยแค่ไหนแบบนี้นะคะ หรือว่ามันพอได้แล้วหรือยัง บางคนนะแม่หมอเห็นว่าคุณเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนที่เขาเนี่ยมีคนคุยอยู่แล้ว มีคนคบอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วมาจีบเราโดยที่เราไม่ได้รู้มาก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะนะ เพราะฉะนั้นลองดูนะว่า2เดือนนี้มันเตือนอะไรคุณนะคะ ต่อไปของคนที่มีคู่บ้าง มีคู่มี relationship แล้วคือคบกันอย่างเปิดเผยเนี่ยไพ่บอกว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจหรือการเงินหรือครอบครัวของอีกฝ่ายนะคะ เข้ามายุ่งยากทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ายุ่งยากใจแบบนี้นะคะเวลาคุณกับคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันจริงๆ หรือมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้ฟัง ไม่สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันได้มากเท่าไหร่ได้อย่างเต็มที่อะค่ะ 7 8 โอเคนะคะ ซึ่งทั้งคุณกับคู่เนี่ยก็มีความเครียดต่อกันเลยนะ มีความเครียดกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ มันต้องมีการคุยเนี่ย ต้องมีการคุย ต้องมีการหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ เหมือนคู่เนี่ย บางอย่างเนี่ย คู่ทำตัวทำนิสัยแบบเหมือนไม่ค่อยรับผิดชอบนะคะ หรือรู้สึกว่าปล่อยให้ภาระหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาตกอยู่ที่คุณเป็นฝ่ายเดียวนะคะ ไพ่ใบที่3คือภาพรวมเนี่ย ซึ่งโดยดูแล้วเนี่ย มันเหมือนภายนอกคุณก็จะไหว คุณก็จะเป็นคนที่แบกรับได้ แต่จริงๆแล้วคุณไม่โอเคอ่ะ จริงๆแล้วคุณไม่โอเค แล้วมันเรื่องนี้มันต้องมีการพูดคุยแบบนี้นะคะ หรือว่าทางฝ่ายครอบครัวของเขาเนี่ย เอาภาระอะไรบางอย่างมาให้คุณแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งภาวะแบบนี้มันได้ไพ่เดทบางทีมันเหมือนกับว่ามันทำให้คุณเครียดมาก จิตตกมากๆ แล้วก็เหนื่อยล้ามากๆนะคะ ซึ่งปัญหาเนี้ยทำยังไง เพราะไพ่ใบแรกที่มันเป็นตัวตนของคุณมันก็บอกอยู่แล้วคุณมีความเครียดมากนะคะ เป็นอิทธิพลจากการเงินหรือครอบครัวของคุณเองหรือของเขาเองก็ได้ มันเป็นแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ภาระนะคะ แล้วก็แฟนหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะหนีปัญหาไม่ค่อยช่วยเราเท่าไหร่นะคะ ต้องคุยกันนะอันเนี้ยนะคะ ไพ่ engagement มันแปลว่ามั่นหมายเนาะ ถามว่า มั่นหมายอะไรนะคะ คือแม่หมอคิดว่านี่มันเป็นชีวิตคู่นะคะ มันอาจจะต้องมีการแบบคุยกันเปิดใจเพื่อที่จะทำให้ชีวิตรักเนี่ยมันกลับมามองเขาเรียกว่า see eye to eye คือเปิดใจแล้วก็พูดคุยกันอย่างไปตรงไปตรงมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาอย่างนี้มากกว่านะคะ จริงๆแล้วคุณกับคู่เนี่ยก็มีความคือยังมีความรักความหลงไหลให้แก่กันนะคะ แต่ว่าปัญหาที่มันหยั่งรากลึกอะนะคะ มันเป็นอิทธิพลของฟูลมูนในเรือนที่8อะมันจะฟูลมูนมันคือพระจันทร์เต็มดวง มันจะส่องสว่างเหมือนพระจันทร์ส่องสว่างให้เห็นปัญหานี้ชัดๆ ถ้าคุณไม่ลงมือแก้ไขหรือเผชิญหน้าเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็จะยังเหมือนอยู่ในโลกของการแบบหลอกๆอะเหมือนหลอกๆเหมือนยังแบบยังไม่จริงอะแบบเนี้ยนะคะ ลองดูนะคะว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภแม่หมอก็ขออวยพรให้ ทุกคนเลยนะคะ โชคดีแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นเดือนพฤษภามิถุนาไปได้นะคะ โชคดีค่ะ